ก็รู้สึกแบบขอบคุณพระเจ้าที่เราได้แบบผ่านเหตุการณ์ต่างๆมากมายแล้วเราก็พาลูกมาอยู่ด้วยกันในอ้อมอกในครอบครัวเดียวกันจนได้อะไรเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เริ่มที่จะติดต่อเรื่องโรงแรมโรงเรียนให้กับเขาจริงๆแล้วเราติดต่อโรงเรียนให้เขานานก่อนที่เราจะไปรับเขาแล้วแหละแต่ว่าเราก็ทำการแบบโทร confirm กับโรงเรียนว่าแบบ ตอนนี้ลูกชายมาถึงแล้วนะแล้วจะให้เขาไปเรียนได้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย คุณครูก็ confirm มาว่าให้เป็นวันนู้นวันนี้อะไรเงี้ยเขาก็แบบเขาก็ได้พักออยู่กับเราประมาณหนึ่งหนึ่งถึงสองอาทิตย์นี่แหละค่ะ เราก็ได้ไปโรงเรียนนะคะ แรกๆก็ก็กังวลเพราะว่าเขายังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยแล้วแบบเหมือนกับฟังก็ยังไม่รู้เรื่องอะค่ะคือแบบภาษาอังกฤษน่าจะอยู่ด้วยประมาณภาษาอังกฤษพื้นฐานเขาเนี่ยน่าจะประมาณสัก ศูนย์ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะเขาก็เราก็กังวลแต่ว่ามีคนบอกว่า ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเดี๋ยวเด็กเขาจะปรับปรับตัวแล้วก็พัฒนาได้เองเพราะว่าสมองเด็กอะมันแบบ มันค่อนข้างมหัศจรรย์เราตอนแรกเราก็แบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะคะแต่ว่าตอนนี้คือเชื่อแบบเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าสมองเขาแบบ มันอัศจรรย์จริงๆทุกคนเราจะเล่าให้ฟังว่าทำไมนะคะ ลูกเราเนี่ยมาเริ่มต้นจากการที่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเลยแล้วก็พูดไม่ได้เลยแล้วก็ไม่มีความกล้าที่จะพูดเลยนะคะ ระหว่างที่เราคุยภาษาอังกฤษกันเนี่ยเขาก็จะแบบไม่ไม่ตอบโต้ไม่หือไม่อือเพราะเขาไม่เข้าใจนะคะเขาก็จะอยู่คนเดียวข้างล่างนะคะคือห้องลูกชายตอนเนี้ยมันจะอยู่ชั้นล่างนะคะเพราะว่าข้างบนเนี่ยจะเป็น ห้องดาวห้องอาเธอร์แล้วก็ห้องลูกสาวใช่ไหมคะ เอ่อนั่นแหละแล้วห้องล่างก็จะเป็นห้องทำงานเก่าแล้วก็แบบปรับปรุงให้มันเป็นห้องนอนนะคะแต่แล้วหน้าห้องเขาเนี่ยมันก็จะมีทีวีมีมีโซนแบบโซนรับแขกอีกห้องนึงเนี่ยค่ะก็เหมือนเป็นห้องส่วนตัวอพาร์ตเมนต์เขาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบใช้เวลาอยู่ข้างล่างซะส่วนใหญ่ไม่ขึ้นมาข้างบนเลยไม่คุยกับใครเลยเหมือนกับเขายังแบบกล้าๆกลัวๆแล้วเขาก็จะมีเหมือนกับว่ามีโลกส่วนตัวสูงนะคะ เราก็พยายามปรับเขามาเรื่อยๆนะคะใช้เวลาแบบคุยกับเขาเข้าไปนอนคุยกับเขาพยายามที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ที่เราเคยมีต่อกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆตั้งแต่เขาเกิดมาเพราะว่าตอนนั้นเราก็เลี้ยงดูลูกมาคนเดียวนะคะสามีเราสามีเก่าเราอ่ะเขาทำงานต่างจังหวัดแล้วก็ย้ายไปเรื่อยเขาก็จะไม่ได้มาอยู่กับเราเราก็จะเป็นแม่ที่ดูแลลูกอยู่เป็นหลักอยู่คนเดียวนะคะ ก็พยายามรื้อฟื้นว่าสมัยนั้นนะหม่าม้าเป็นอย่างนี้นะประมาณอย่างนี้นะเราไปนั่นด้วยกันทำอันนี้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกับเขาพยายามที่จะให้เขาให้เขาเนี่ย เข้าหาเราได้ง่ายขึ้นเหมือนกับให้เขาเราไม่กลัวเราอะไรเงี้ย แล้วก็มีอะไรก็พูดกับเราทุกเรื่องนะคะจนเขาก็บอกว่าเราก็บอกเออเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรให้ขึ้นมาหามานะให้ขึ้นมาคุยกันจริงๆอ่ะไม่อยากที่จะให้อยู่ข้างล่างคนเดียวเพราะว่า มันจะ เหมือนกับไม่ได้มีความสัมพันธ์กับใครเลย ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งเพื่อนทั้งน้องอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เขาขึ้นมาหลังๆเขาก็ขึ้นมา เราก็บอกว่าข้างล่างเนี่ยเราก็ใช้เวลาเหมือนกับว่าบอกเขาว่าอีกหน่อยในอนาคตเนี่ยมาจะไม่ให้ดูทีวีข้างล่างแล้วนะจะให้ดูเฉพาะได้วันเสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็ถ้าจะดูอะไรให้ขึ้นมาดูข้างบน ถ้าจะทำอะไรขึ้นมาทำข้างบนจะได้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วก็จะได้พูดคุยกัน เขาก็ตอนแรกๆเขาก็แบบ ไม่ค่อยจะเห็นด้วยเท่าไหร่เพราะเขาเขาบอกเขาชอบที่จะอยู่คนเดียวเราก็เลยบอกว่าอยู่คนเดียวมันก็ได้แต่แบบถ้าอยู่คนเดียวมากเกินไปมันก็จะแบบ ไม่ได้มีส่วนร่วมกับกับกิจกรรมในครอบครัวเลยเขาก็โอเคอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็ไปเข้าสู่การทดสอบภาษาอังกฤษเหมือนกับทดสอบระดับพื้นฐานภาษาอังกฤษว่าเขาอยู่ในระดับไหนเพื่อที่ทางคุณครูหรือที่โรงเรียนเนี่ยเขาจะได้ปรับจูนให้แล้วก็จะได้โฟกัสว่าเออเขาต้องพัฒนาด้านไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ยค่ะแล้วก็ไปเจอคุณครูคนที่แบบคุมสอบใช่ไหมคะก็บอกว่าเนี่ยที่บ้านน่ะให้พูดภาษาไทยกับลูกไปเลยนะไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษ นะสำหรับคุณแม่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเด็กเนี่ยเขาจะได้ภาษาอังกฤษเองจากที่โรงเรียน เพราะว่าเด็กที่ถ้าอีกหน่อยเนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษได้คล่องเนี่ย ภาษาไทยเนี่ยเขาจะไม่อยากพูดแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบจริงเหรออะไรเงี้ยแบบ มันจะจริงเหรอเพราะว่า เราก็เหมือนกับไม่ค่อยเชื่อครึ่งไม่เชื่อไม่เชื่อครึ่งเราก็เลยโอเคโอเค เราก็เลยพูดภาษากับภาษาไทยกับลูกตลอดเวลาไม่พูดภาษาอังกฤษกับลูกนะคะ แล้วพอผ่านไปสักสองเดือนสามเดือนเราก็เริ่มเห็นพัฒนาการว่าเขาแบบ เฮ้ยทำไมเขาพูดภาษาอังกฤษได้ เหมือนกับเริ่มรู้คำศัพท์มากขึ้นเหมือนตอบโต้ได้แล้วก็พูดออกมาได้แบบเป็นธรรมชาติถึงจะไม่ได้ถูกกันมากเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขาพูดออกมาได้อะค่ะ เราก็เลยแบบ นั่นแหละเราก็เลยแบบ อึ้งว่าทำไมเขาพูดภาษาอังกฤษได้คล่องขึ้นแบบแล้วทุกวันนี้เขาพูดภาษาอังกฤษแบบคล่องคล่องปลอเลยอะถึงจะมีแบบผิดผิดถูกๆแต่เขาคือเขาพูดออกมาได้อย่างเหมือนแบบไม่เคอะเขินไม่อายแล้วก็ฟังเรารู้รู้เรื่องเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อาจจะมีคำศัพท์ที่ยากๆที่เขาฟังไม่เข้าใจแต่เรารู้สึกว่าสมองเขาพัฒนาได้ไวมากแล้วก็ปรับตัวได้ดีมากค่ะเขาก็พยายามถามลูกว่าแบบมีเรื่องบูลลี่กันในห้องไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าอ่า ไม่มีนะหม่าม้าไม่เห็นมีใครมาบูลลี่อะไรเปอร์เลยอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าอ๋อโอเคก็ดีแล้วที่ไม่มีใครมาบูลลี่แล้วก็เลยถามว่าแล้วถ้ามีคนมาบูลลี่เปอร์มีคนมาล้อเลียนเปอร์เปอร์ทำยังไงเปอร์ก็บอกว่า ก็ปล่อยให้เขาทำไปสิเปอร์ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็เลยบอก เออความคิดเขาโอเคนะคือเหมือนเขารู้ว่าเขาควรจะทำอะไรไม่ควรจะทำอะไรแล้วเขาจะมีวิธีการรับมือกับปัญหาพวกนั้นยังไงเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เรากลัวมากก็คือ กลัวที่เขาจะแบบโดนคนอื่นบูลลี่อะไรเงี้ยเราแต่เราคิดว่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่โดนแต่ในอนาคตก็ไม่แน่เพราะว่าเราก็เคยเห็นแบบ เห็นคนแบบพูดถึงเรื่องการถูกบูลลี่ในโรงเรียนมัธยมต้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า มันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบเป็นเรื่อง common มากค่ะก็เลยแบบขอภาวนาแบบว่าขออย่าให้เขาโดนอะไรแบบนั้นนะคะเพราะว่าไม่อยากให้เขาท้อถอยไม่อยากให้เขาแบบไม่อยากไปโรงเรียนนะคะแล้วช่วงที่เปอร์ไปโรงเรียนเนี่ยเขาแฮปปี้มากค่ะเขาบอกว่าเขาอยากไปโรงเรียนทุกวันแล้วก็รู้สึกว่าไปโรงเรียนแล้วสนุกเพราะว่าโรงเรียนที่นี่ไม่เหมือนที่ไทยเหมือนมันมีอะไรกิจกรรมอะไรให้เด็กทำตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วห้องเรียนมันก็เป็นบรรยากาศแบบ cozy น่าเรียนนะคะมันจะคนละเรื่องกับห้องเรียนในที่ที่ไทยเนาะคือจะมีแต่พวกโต๊ะเก้าอี้กระดานดำอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ที่นี่คือจะเป็นเหมือนจะเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่ง เล่นอของเด็กมากกว่า ก็ฝากถึงแม่ๆนะคะที่กำลังจะพาลูกมาที่อเมริกานะคะก็ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าลูกจะไม่ได้ภาษานะคะเขาได้แน่นอนเราเรายืนยันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับดาวนะคะแล้วก็จากจากเด็กที่แบบพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ฟังไม่รู้เรื่องตอนนี้คือผ่านไปเพียงแค่ สี่ถึงห้า เดือนพัฒนาแบบไปไกลมากแล้วอะค่ะ ก็ขอให้แม่ๆที่กำลังทำอยู่ก็สู้ๆนะคะใครที่มีคำถามนะคะทักมาถามเราได้เลยนะคะหรือว่าจะมาแอดเพื่อนเป็นเป็นเพื่อนใน ไลน์กันหรือใน Facebook ก็ได้นะคะเราก็จะทิ้ง ช่องทางการติดต่อเราไว้ใต้ ใต้คลิปนะคะก็ลองลองลองเข้าไปดูนะคะแล้วก็แอดกันมาได้ค่ะสำหรับค่าทนายนะคะที่เราจ่ายไปทั้งหมดเนี่ยมันก็เกือบประมาณเกือบ สี่พัน เหรียญนะคะสำหรับของน้องซูเปอร์นะคะแล้วก็ใช้เวลาประมาณเกือบสองปีนะคะที่จะ ผ่านขั้นตอนการต่างๆนะคะขั้นตอนเนี่ยมันก็คือว่าเราทำเรื่องไปก่อนทนายก็จะเป็นไฟล์ไฟล์เรื่องให้เราแล้วเขาก็จะเอาเอาหลักฐานที่เรายื่นตั้งแต่กรีนการ์ดรอบแรกของสามีดาวของดาวด้วยมารวมกันนะคะเรื่องของ tax return หรือว่าเอกสารต่างๆนะคะ แฟนเราเนี่ยก็เป็นคนที่เป็นเป็น petitioner ให้กับเขานะคะ <coughs> เพราะว่าสามีเราเนี่ยเป็นคนอเมริกันเนาะแล้วก็ มีหน้าที่การงานที่โอเคเป็นหลักเป็นหลักมั่นคงนะคะแล้วก็ก็ทำให้มันง่ายขึ้นเสร็จแล้วพอพอเรื่องผ่านเนี่ยเขาก็จะให้ลูกชายเนี่ยไปตรวจสุขภาพที่ประเทศไทยนะคะก็จะมีหนังสือมีอีเมลต่างๆเนี่ยแนบไปกับ <coughs> ให้กับลูกชายด้วยนะคะ ทนายเนี่ยเขาจะเตรียมเอกสารทั้งหมดให้กับเรานะคะเป็นไฟล์แล้วก็รวมถึงอีเมลที่ได้จาก จากทางรัฐบาลนะคะว่าลูกชายเราเคสตอนนี้ถึงขั้นตอนที่ต้องไปตรวจสุขภาพแล้วแล้วก็นำเอกสารนั้นแนบกับอีเมลนะคะส่งไปที่ทางประเทศไทย นะคะเราเขาจะส่งเอกสารทั้งหมดเนี่ยของเราด้วยทั้งทั้งใบ ใบทะเบียนใบทะเบียนสมรสนะคะ marriage certificate นะคะแล้วก็ tax return เรื่องของเอกสารนะคะ ต่างๆนานาคือทนายเขาจะเป็นคนจัดเตรียมให้หมดเลยนะคะแล้วก็เขาก็จะให้เราเนี่ย ส่งเอกสารนั้นน่ะ ทางไปรษณีย์ไปที่ประเทศไทยแล้วแล้วก็น้องสาวเราก็เป็นคนรับนะคะแล้วก็เอาเอกสารนั้นเนี่ย ไปพร้อมยื่นตอนวันสัมภาษณ์นะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปสัมภาษณ์เนี่ยต้องตรวจสุขภาพก่อนนะคะ มีการตรวจสุขภาพนะคะก็ ผ่านโรงพยาบาล บี เอ็น เอช หรือไม่ก็โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แต่ของเราเลือกโรงพยาบาล แต่ของเราเลือก บี เอ็น เอช เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับ เหมือนมันสะดวกเดินทางมากกว่าค่ะ ก็เลยเลือกโรงพยาบาลนั้นแล้วก็ ลูกชายก็ ขั้นตอนแรกคือดาวก็อีเมลไปที่โรงพยาบาลก่อนเขาก็จะมีอีเมลบอกว่าต้องอจองวันตรวจสุขภาพเพื่อทำกรีนการ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเดินทางไปต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาก็จะมี ให้เราจองลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็ติดต่อผ่าน ผ่านอีเมลนะคะกับคุยกับเขาว่าเนี่ยลูกชายเรานะต้องการที่จะตรวจสุขภาพเพื่อขอกรีนการ์ดแล้วเราก็แนบเอกสารทั้งหมดนะคะเขาจะมี list มาให้เราว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะแล้วก็จะมีน้องสาวที่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยเขาช่วยเราประสานงานตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่เราก็เป็นคนที่แนบเอกสารทั้งหมดในผ่านอีเมลไว้ที่โรงโรงโรงพยาบาลแล้วเราก็ขอคิวตารางนัดที่จะเข้าไปตรวจสุขภาพให้กับลูกชายเขาก็จะมีนัดมาให้เราเลือกว่า วันไหนบ้างเวลาไหนบ้างเราก็เลือกเสร็จแล้วก็เรา confirm เข้าไป แล้วเขาก็จะขอพวกประวัติของการฉีดวัคซีนลูกชายเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอกสารจากทางอเมริกาที่ว่าจะให้ไปตรวจสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอกสารอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะขอมาเราจำไม่ได้แล้วว่าเดี๋ยวเราไปไปรื้อฟื้นก่อนนะคะ นั่นแหละเสร็จแล้วเขาก็ไปตรวจสุขภาพนะคะ แล้วสรุปหมอบอกว่าต้องดูจากผลประวัติที่ตรวจสุขภาพแล้วเนี่ยที่ฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนมาเนี่ย คือมันมันขาดหลายอย่างมากนะคะทั้งเรื่องของ อย่างไข้หวัดใหญ่อย่างเงี้ยก็ก็ต้องตรวจก็ต้องฉีดทุกปีนะคะแล้วก็มีโควิดอีกโควิดฉีดมาแล้วกี่เข็มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดูว่าแล้วก็มีหลายอย่างอะค่ะ สรุปก็ ฉีดไปประมาณเจ็ดเข็มได้มั้งนะคะ ฉีดเยอะมากนะคะแต่เขาก็มีบางบางอันที่เขาใส่รวมกันแล้วเขาก็ฉีดทีเดียวอะไรเงี้ยเขาก็ เขาก็เก่งนะที่เขาแบบไม่ไม่ร้องไห้ไม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยอมรับได้ว่ามันต้องฉีดวัคซีนอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็รอดูอาการว่าเขาจะมีไข้ไหมแต่สรุปเขาก็ไม่ได้มีไข้นะคะเขาก็เลยแบบก็ผ่านฉลุยเนาะพอตรวจสุขภาพเสร็จเขาก็กลับมาที่บ้านแล้วก็รอวันนัดสัมภาษณ์นะคะพอวันนัดสัมภาษณ์ปุ๊บเขาก็เดินทางไปสัมภาษณ์นะคะ อืม แต่ว่าวันที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยคือแบบต้องเตรียมเอกสารแบบให้ครบถ้วนเลยอะค่ะแล้วก็ต้องมีใบเขาจะรื้อฟื้นตั้งแต่ใบเปลี่ยนนามสกุลมีไหมใบหย่าเป็นยังไงคำ ถ้ามีใบหย่ากับสามีเก่าคือแบบต้องมีคำสั่งศาลแนบมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาละเอียดมากค่ะนั่นแหละแต่ก็ผ่านไปเรียบร้อยค่ะทุกคนหลังจากนั้นพอก็เขาก็จะมีหนังสือตอบกลับมาว่า จะได้เอกสารเมื่อไหร่แล้วก็วันสัมภาษณ์เนี่ย เขาก็ ไม่ได้ถามลูกชาย ไม่ได้ถามลูกชายดาวนะคะ เขาถามน้องสาวดาวนะคะ เพราะว่าเรามอบอำนาจให้น้องสาวเนี่ยเป็นคนที่จะไปสัมภาษณ์แทนเรา เพราะว่าเราไม่สามารถไปเองได้นะคะ ก็สำหรับใครที่ไม่สามารถเดินทางไปกับลูกวันที่สัมภาษณ์ได้ก็คือมอบอำนาจนะคะ ให้กับคนที่ดูแลลูกตัวเองนะคะ อย่างเช่นของดาวเนี่ย <laughs> อาเธอก็เป็น <laughs> Thank you มาหอมแก้ม ก็เป็นน้องสาวดาวนะคะ ที่เป็นคนแบบพาลูกชายไปนะคะ ก็เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันแตกก็ผ่านเรียบร้อยค่ะทุกคน ลูกก็มาถึงอเมริกาเรียบร้อยค่ะ ถ้าใครอยากจะทราบเรื่องอะไรอีกก็ทักมานะคะ ว่าเออจะให้เราช่วยเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามด้วย ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ บ๊ายบายอาเธอร์บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บ Thank you. <laughs>